នារីកងទ័ពជើងគោកដែលបានធ្វើពលិកម្មនៅក្នុងបុព្វហេតុជាតិមាតុភូមិនិងប្រជាជន ព្រមទាំងបន្តចូលរួមចំណែកគោរពនិងអនុវត្តនូវទស្សនវិស័យកម្មវិធីនយោបាយយុទ្ធសាស្ត្របញ្ចកោណដំណាក់កាលទី1និងវិធានការគន្លឹះរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលចាទី7នៃរដ្ឋសភា ព្រមទាំងប្រទេសជាតិនិងប្រជាពលរដ្ឋយើងទូទាំងប្រទេសទទួលអបអរសាទរថ្ងៃជ័យជំនះ7មករា19
รถถังเขมรทุกคน รถถังเขมรเอาออกมาโชว์ข่มขวัญทหารไทยเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 7 ตุลา รถถังที่จีนมอบให้รัฐบาลเขมร เมื่อวานนี้ก็เลยได้โอกาสเอาออกมาโชว์ทุกคน สิ่งที่บ่าวต้นแปลกยิ่งกว่ารถถังนั้นก็คือธงชาติทุกคน ธงชาติทำไมมันเยอะจริงๆเนาะ บ่าวต้นก็เห็นหลายๆประเทศเดินสวนสนามหรือว่าโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ไม่เคยเห็นธงชาติเยอะขนาดนี้เหมือนเขมรเลยเนาะ สมกับเป็นประเทศที่บ้าธงชาติจริงๆทุกคน คือเอารถถังออกมาเพื่อจะข่มขวัญคู่ต่อสู้เนาะ ใครมีเรื่องก็จะออกมาข่มขวัญ คือรถถังมันก็ไม่ได้ดิบได้ดีขนาดนั้นทุกคน รถถังอ่ะ ฟังเสียงแล้วเหมือนเสียงเกวียนเนาะ ดังแอะอาดแอะอาดแอะอาดทุกคน รถถังไม่มีจาระบี รถถังเขมรน่ะ รถถังไม่มีจาระบีทุกคนเนาะ ถ้ารถถังแบบว่าคุณภาพดีมันจะไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคน มันจะไม่ได้ยินเสียงเลย อันนี้เสียงเหมือนเกวียนเลยทุกคนเนาะ คนรุ่นเก่าอาจจะรู้จักคำว่าเกวียนเนาะ อันนี้แวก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  โอ้โห เสาธงชาติก็ยาวขนาดนะเขมรเนาะ ใครจะไปกลัวมึง ใครจะไปกลัว เอารถถังออกมาโชว์ แต่ว่ารถถังขึ้นสนิมทุกคน รถถังเข้าขี้เมี่ยง ถ้าภาษาบ่าวต้นพูดเนาะ รถถังเข้าขี้เมี่ยง ใครเขาไม่กลัวหรอกเนาะ พอออกมารบจริงๆมันก็เสีย รถถังพวกนี้คุณภาพมันไม่ค่อยดี รถถังมันเก่าเนาะ ที่จีนมอบให้อ่ะ เขาไม่ได้มอบรถถังดีให้หรอก เพราะว่าเขาไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศเขมรอ่ะ เขามอบรถถังเก่าๆน่ะให้ พอเขามอบรถถังเก่าๆให้ คนเขมรก็ดีใจใหญ่ว่าได้ของดีจากจีน ใครจะมากล้า ใครจะสู้เนาะ ใครจะกล้ามาสู้รบด้วย เพราะว่าได้รถถังจากพี่ใหญ่จากจีน ที่จริงแล้วน่ะ รถถังน่ะ มันเป็นรถถังเก่าเนาะ ตั้งแต่สมัยสงครามโซเวียต เขามอบให้ ไอ้เขมรก็ดีใจใหญ่เนาะ ขี้โม้ใหญ่ โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ไอ้บอย อินฟลูเอนเซอร์บักบอย บอกว่าทหารเขมรได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์จากพี่ใหญ่จากจีน ที่จริงแล้วเขามอบรถถังเก่าให้ มึงก็ยังไม่รู้ เสียงเหมือนเสียงเกวียนเลยเนาะ คนประเทศอื่นเขาได้เห็นเขาก็ขำกลิ้งแหละแค่แบบเนี้ย เสียงแอกอากแอกอากแอกอาก โอ้โห ทุกคน นี่แหละคนที่มันไม่มีมันชอบอวดทุกคน คนเขาไม่อวดเขาออกมาทีเดียวเลย เอาออกมาทีเดียวเลย ทหารเขมรเนี่ย ตับสั่นขวัญหายเอาออกมาทีเดียวเลย ไปโยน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  ทหารเนี่ย ทหารเขมรนี่ยังไม่ได้โยนเลย ร้องละ กลัว ประเทศที่เขามีอ่ะ แต่ประเทศตัวเองไม่มี กลับเอารถถังขึ้นสนิมที่ไม่ได้ใส่จาระบีเนี่ยเอาออกมาโชว์ แล้วก็สิ่งที่แปลกหูแปลกตาชาวโลกก็คือธงชาติเนาะ ธงชาติ เสาธงชาตินี่ยาว 50 เมตร เอาออกมาเพื่ออะไร รถธงชาติเนี่ยเอามาเยอะแยะ กลัวเขาไม่รู้ว่าเขมร เขารู้อยู่แล้ว ทั่วโลกเขารู้อยู่แล้ว คือเอาธงชาติไปประกาศ เอาไปยกธงชาติที่เกาหลี ญี่ปุ่น เอาไปประเทศไหนก็ยกธงชาติประเทศนั้น ดีนะมันไม่ยกธงชาติที่ประเทศไทยอีก ถ้ามาเที่ยวประเทศไทยห้ามยกธงชาตินะ ไม่ฉะนั้นกลับบ้านไม่ได้นะ เนาะ บอกไว้ก่อน กลับบ้านไม่ได้นะ ห้ามมายกธงชาติที่ประเทศไทยนะ กลับบ้านไม่ได้นะ ไปยกที่ประเทศอื่นยกเลยเนาะ แต่ห้ามมายกในประเทศไทย ผืนแผ่นดินไทย กลัวเขาไม่รู้ว่าตนเองนี่เป็นคนเขมร กลัวเขาไม่รู้ว่าธงชาตินี่ธงชาติเขมร ทำเหมือนประเทศตนเองเป็นประเทศมหาอำนาจ ทำเหมือนประเทศตัวเองเป็นประเทศที่แม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว ดึงดูดนักลงทุนเนาะ ทำเป็นประเทศตัวเองนี่เป็นประเทศที่เด่นดังที่สุดในโลก กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นเขมรเนาะ ประเทศที่มีชื่อเรียกประเทศเยอะที่สุดเนาะ เขมร กัมพูชา แคนโบเดีย ชื่ออะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ประเทศนี้ทุกคน นี่ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรเอาออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้มองแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเกรงกลัวเลย เพราะว่าคุณภาพของรถถังนั้นมันต่ำเกินไปเนาะ จีนมอบให้ ชื่อของจีนอาจจะยิ่งใหญ่ แต่ว่าคุณภาพของรถถังนั้นเป็นรถถังเก่าสมัยสงครามโซเวียต มอบให้ เขมรก็ดีใจใหญ่ เพราะคนมันไม่เคยมีทุกคน คนไม่เคยมีก็เลยโอ้อวดเนาะ โอ้อวดว่าตัวเองนี้ได้ของดีจากจีน ได้ของดีจากจีน ก็เลยเอาออกมาให้ประชาชนในประเทศได้ดูได้สัมผัส คนในประเทศก็ขี้โม้อะไรทีเนี้ย โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์นี่ขี้โม้ ว่าได้ของจากประเทศจีน ของดีจากจีน ใครจะมากล้า โอ้โห ทุกคน มีแต่รถถังเก่าทั้งนั้นเนาะ มีแต่รถถังเก่าทั้งนั้น ประเทศอื่นเขามีเยอะแยะ เขาไม่อยากโชว์หรอก เขาไม่อยากโชว์ ถ้าโชว์แล้วจะหนาว ขนคิงจะลุก ให้เขมรโชว์ไปก่อน เนาะ นี่คือพฤติกรรมของเขมรทุกคนเนาะ มีอะไรก็อยากออกมาโชว์ มีอะไรก็ออกมาโชว์ มาโชว์ให้ทั่วโลกประณาม ให้ทั่วโลกขำ เพราะว่าสิ่งที่เขาออกมาโชว์นั้น คือเหมือนเป็นตัวตลกเนาะ เหมือนเป็นตัวตลก รถถังประเทศอื่นไม่มีเสียงแบบนี้นะเนาะ รถถังประเทศอื่น บ่าวต้นก็ดูโซเชียลอยู่ ไม่ได้มีเสียงแบบนี้ แต่ว่าของเขมรเนี่ย เสียงเหมือนเกวียน จาระบีมีไหม ใส่มันบ้างเนาะ เดี๋ยวอะไรอะ โซ่มันจะหลุด เดี๋ยวมันจะอายเขาเนาะ ออกมาโชว์ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆ กองทัพเขมร ทุกคน กองทัพเขมรยิ่งใหญ่จริงๆ แต่ที่จริงแล้วก็คือของเก่าเขานั่นแหละ ของเก่าประเทศจีนเนาะ ที่มอบให้ ของดีๆ เขาก็ไม่มอบให้หรอก เพราะว่าคือบ่าวต้นพูดมานั่นแหละ เขาไม่มีผลประโยชน์อะไรที่จะมอบรถถังใหม่ให้ เขาก็มอบแต่รถถังเก่าเนาะ ที่เขาแบบว่า เขาไม่ใช้แล้ว เขาปลดประจำการแล้ว เขาก็มอบให้ ไม่รู้ว่าเวลาจะยิงอ่ะ ลูกปืนจะออกจากกระบอกปืนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเอามาขับเล่นๆ อ่ะ เอามาขับเล่นๆ ประเทศอื่นเขาปลดวางแล้ว รถถังแบบนี้เขาปลดแล้ววางแล้ว มันเก่าแล้ว มันใช้งานไม่ได้เนาะ ที่ประเทศอื่นเขาเอาไปทิ้งลงทะเลแล้ว รถถังแบบนี้ ประเทศไทยเนี่ยเอาไปทิ้งลงทะเลเลยนะ แบบนี้นะ รถถังแบบนี้นะ เอาไปทิ้งลงทะเล ประเทศไทยเขาไม่ใช้นะ รถถังเก่าแบบนี้เขาไม่ใช้ เขาเอาไปทิ้งลงทะเล ทำอะไรทุกคน ทำปะการัง ทำบ้านให้ปลาอยู่ในทะเล แต่ว่าเขมรก็ยังออกมาโชว์อยู่ แต่ประเทศไทยเขาไม่ใช้แล้วรถถังเก่าแบบนี้ เพราะว่าเวลาฉุกเฉินมันจะใช้งานไม่คล่องแคล่ว เหมือนรถไถใหม่ เหมือนรถถังใหม่เนาะ คือฟังเสียงก็รู้แล้วรถถังเก่า คือประเทศไทยเขาไม่ได้ขายเป็นเศษเหล็กนะ คือเอาไปทำประโยชน์ในทะเล ทิ้งลงทะเล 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 เพื่อทำปะการังให้ปลา ให้สัตว์น้ำ ทำเป็นบ้านเนาะ ทำเป็นที่อยู่อาศัยของปลาในทะเล คือเขมรน่ะยังบอกว่าเป็นของดีอยู่ แต่ประเทศอื่นเขาไม่ใช้กันแล้ว โอเคครับทุกคน เข้าใจเนาะ เขมรเนาะ เข้าใจเนาะ รถถังบ้านของคุณที่คุณเอาออกมาโชว์น่ะ เสียงมันทำไมเหมือนเกวียนจังเลยเนาะ ใส่จาระบีมันบ้างนะ ธงชาติก็ไม่ต้องเอาออกมาเยอะขนาดนั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นเขมรเนาะ เขารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องออกมาเยอะขนาดนั้นเนาะ แปลกหูแปลกตา เป็นตัวตลกมาก ธงชาติไม่รู้กี่ผืนเนาะ เต็มไปหมดทุกคน ไม่เห็นรถถัง เห็นแต่ธงชาติ นี่คือเขมรเป็นตัวตลกทุกคน สวัสดีครับ